I hate
โอเคมีบวกแต้มกันมาครับ
whatever this is.
ป่ะ ลาล่ากับชุดนี้ผมน่าจะไม่เอาหัวฟ้ามาน่าจะเอาเป็นหัวเจอแท็ปเปอร์ครับ น่าเอาหัวเหลืองมาเลยน่าจะค่อนข้างเนียนกับด่านนี้พอสมควรครับ แล้วแท็ปเปอร์ด่านนี้โอ้โหมองแทบยากซะด้วย ตกใจหมด ส่วน perk ที่เราเอามาวันนี้มี หลุดฮุกเองนะครับมีแทงหลังลุกเองแล้วก็ตายยากนะครับ เอาหลุดฮุกเองมาพยายามอย่าโดนคนแรกนะครับ ไม่งั้น perk จะเสียฟรีเลยนะครับถ้าเกิดเราโดนแขวนไปก่อนนะ ปั่นต่อครับ ไม่สนเอด้า เอด้า เอด้า เฮ้ย เฮ้ย เออ หลับเบอร์ ยืนซะน่ากลัว โอเคโดนแขวนเดี๋ยวเราจะไปช่วยเพื่อนนะครับ เราต้องเอาสแต็ก มีบาร์บีคิวเหรอ อุ้ย กระทืบครับ ไปช่วยเพื่อนดีกว่า เราเอง เฮ้ยมันเฝ้า เอาโอเค เราไล่เลยหรือเปล่า ไล่เพื่อนครับ ไปครับ สวย ขอให้ปลอดภัยอย่าโดนตีอีกเราจะได้หลุดทุกเองครับ เอ้าเรียบร้อยเลยเอสวิคอนติ โอเคเราได้หลุดฮุกเองแล้วครับ
Oh, you one.
เรารอ standby ช่วยเพื่อนดีกว่า เอ๊ะเราปัดล่อเขาดีกว่า ทางนี้เพื่อน ทางนี้เพื่อน เดี๋ยวเราฮิวเพื่อนไปก่อนครับ regroup ไปก่อนนะ เอ้า ไม่ฮิวให้เสร็จเหรอ เดี๋ยวรอช่วยได้ครับ ผมคิดว่าผมเนียนพอ ป่ะ อุ้ยอุ้ย จะเดินติดจะเดินติด โอเค เบรกก่อนเพื่อนเบรกก่อนเบรกก่อนสวย เราหิวให้ ลาล่าจัดให้จ้า โอ้โหเล็บยาวขนาดนี้ เดี๋ยวเราเอาเครื่องนี้เลยแล้วกันครับไหนๆก็ได้อยู่ใกล้ละ สถานการณ์ตอนนี้ไปแล้ว1เครื่องครับโดนแขวนไปแล้ว3คน ไม่ดีเท่าไหร่นะและเอสก็เจ็บอยู่ด้วยครับตอนนี้ โอเค เอสไป2แล้วครับ รีบปั่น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  โอเคโดนแขวนไปแล้ว รอลุ้นว่าเขาจะมีบาร์บีคิวหรือเปล่าครับถ้าเขาเดินมานั่นก็คือ มีลุ้นนะ สวยเพื่อนจุดบุญครับ สวย ไป โอเคไม้ตรงนี้พับไปแล้วครับ ช่วยเพื่อนดีกว่าเราเทรดได้นะครับเรามี ฮุกเองนะ วิ่งหน้าตรงมาเลย โอเค โอ้ตรงนี้มีบูนลุกเองครับแล้วก็บูนฮิวนะ ดีมาก อะไรอย่างก็สายเลือด สายเลือดอะไรสายน้ำ ได้คนหนึ่งอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเราไปปั่นในบ้านใหญ่เยอะ เสร็จหรือยัง อ๋ออันนี้เสร็จแล้วจะว่าไปผมยังไม่เจอแท็บ <laughs> ยังไม่เจอแท็บเลย เดี๋ยวไปดูเครื่องบ้านเล็กก่อนครับ เดี๋ยวเขาเซตแท็บไว้ตรงนี้ปะ ก็ไม่นี่ หน้าประตูมีปะ ไอ้หน้าประตูเลยหน้าต่างโอเคไม่มี ปั่นเลยครับ อย่างน้อยเรามีไม้ให้เล่นนะตรงนี้ ถือว่าเป็น safe zone ที่ดีครับ ไล่เอด้าอยู่ครับตอนนี้ เหมือนเพื่อนติดอะไรไว้สักอย่างนะไม่เป็นอุปกรณ์ดักฟังก็ระเบิดครับที่อยู่เครื่องตรงนู้นนะที่มีไฮไลท์สีเหลืองนะครับ นี่เป็นอุปกรณ์ดักฟังของเอด้าหรือเปล่า เป็น perk ประจำตัวของเขานะครับ และตอนนี้เรายังไม่โดนสัก phase ครับ แล้วก็เราปั่นชิวๆไปเรามี แท่งหลังลุกเองนะครับแล้วก็ตายยากนะส่วนเอด้าคนหนึ่งลบไปแล้วครับตอนนี้อุ้มแล้ว อยู่ตรงนู้นนะเห็นปะ น่าจะเอาลงเสาเดียวกันกับเอสครับโอเค ปั่นยาวๆปั่นยาวๆ ทำไมปั่นช้าจังวะ ไล่เอสครับ ปั่นช้ามากเลยอะ เฮ้ยมันอยู่ทางนี้ครับ เราต้องไปแลกให้เพื่อนแล้วครับ สวยเดี๋ยวมันเสร็จ ป่ะ เราไปล่อ killer ดีกว่า โอ้เครื่องตัวนี้ก็ปั่นไวครับ โอ้โห สามที สี่ที ห้าที หกที โอ้โห ใครมาทิ้งระเบิดไว้วะเนี่ย เอ้ามีแทงหลังเหรอแล้วมีไฟฉาย เดี๋ยวเราเอาไว้สักครึ่งหนึ่งเอ้ยเอาไว้สัก 80% ดีกว่าครับ กำลังวิ่งกันมันเลยตรงนู้น ผมต้องไปบล็อกให้เพื่อนแล้วว่ะ อุ้ย ต้องไปบล็อกให้เพื่อนละ เฮ้ยกดไลค์กดขวดเหรอ ผมมาแล้วสวยครับสวยครับสวยครับสวยไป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  ไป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  ไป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  ยัง อ้าว ยังไงดียังไงดียังไงดี ยังไงดี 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 เก็บบัตรลัดเหรอ ยังไงดี ยังไงดี ไปแล้วครับ ตรงนี้มีไม้นะ นี่ครับปั๊บเลย อย่า ไม่ไรเรามีหลุดฮุกนะ <laughs> เรามีหลุดฮุก นั่นไหนชิวๆป่ะ ชิวๆป่ะ ชิวๆป่ะปั่นไปเพื่อนชิวๆป่ะ ไม่ไง แล้วผมจะดิ้นออกมาเลยนะ
Down.
แล้วผมจะดิ้นออกมาเลยครับ ไม่อ่ะ นี่ไงเราบล็อกให้เพื่อนไง นี่ไง
Not looking good.
นี่ไงและ3 2 1อ้าว <laughs> ผมแทงหลังไม่โดน ผมแทงหลังไม่โดน โอ้จบละ โอ้จบละ จบแล้วลาล่า โอ้โหเขิน ลาล่ารู้สึกเขินอายครับ แทงหลังไม่โดน อีกนิดเดียวอ่ะนิดเดียว โอเคไปเลยมันไปเลยไปเลยไปเลย แล้วมีตายยากอีกนะครับเดี๋ยวเราเข้าบุญ เอ้าเอสโอ้โหเอสน่าจะแตกเลยครับ
Back to it then.
เดี๋ยวเรามาเปิดประตูนี้ไว้ก่อนนะ99ไว้ดีกว่า เมสตรงนี้มีให้เล่นอยู่นะครับ อ๋อ99ไปแล้วโอเค โอ้โหกลางแถบข้างหน้าเลยเหรอ ยังอยู่ครับยังอยู่ ไปละ แล้วผม พับเลย ดูแท็บดีๆครับ โอเค โอ้จะได้แทงหลังว่ะ แทงหลังไม่โดนนะโอ้โห เขินจะแย่ เราได้มา 69,000 ครับแต้มบวกอีก1ถือว่าดูดีครับ โอ้โหเขามีอุ้มเร็วเลยนะกระสับกระส่ายครับจบเกมแล้วก็ GG ไปหน่อยครับ โอ้โหมี การโจมตีพลาดแล้วก็กระทืบไวด้วยครับ เป็นตะขอไอ้ไหนะด้วยนะ ท่านผู้ชายชั่วร้ายครับ โอเคครับผมสำหรับลาร่าคอปก็ประมาณนี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ